ผลของการเข้าฌานและกำลังที่เราจะเอาไปต่อยอดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะจำแนกให้ฟังนะครับ การเข้าฌานได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเข้าฌาน1 2 3 4หรือคุณจะเลยไปเข้าอรูปฌานเลยไปฝึกอรูปฌานก็อันนี้แล้วแต่จริตคนแล้วแต่ความสามารถความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะผมก็จะไม่แบบ ไปบอกว่าไม่ต้องทำหรือทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่เลยครับแต่การเข้าฌานได้ก็คืออัปปนาสมาธิเนี่ย มันได้กำลังพอๆกันนั่นแหละที่จะเอามาใช้ได้เลย สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าเรายังอยากเดินทางโลกอยู่อ่ะใจเรายังไม่ทันได้พร้อมที่จะเข้าทางธรรมขนาดนั้นอ่ะคุณเอากำลังตรงเนี้ยที่ถอนออกจากสมาธิมาแล้วอะครับ คุณมาอธิษฐาน manifest ได้ ให้รู้สึกให้เชื่อให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการแต่ก็อย่าลืมนะครับเรื่อง manifest ถ้าอยากรู้ทริคก็มีบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ลองหาดูได้ครับส่วนคนที่อยากเสพองค์ฌานอยู่อ่ะที่ยังรู้สึกชอบพึงพอใจในองค์ฌานอยู่อยากจะก้าวหน้าในองค์ฌานไปเรื่อยๆก่อนเนี่ย ก็ลองทำได้เลยครับ ผลขององค์ฌานน่ะ มีครั้งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ผมก็นั่งสมาธิอยู่เนี่ยตอนกลางวันนี่แหละเข้าฌานเข้าไปเข้ามาเนี่ยแหละครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมอ่ะ เห็นทุกด้านเลย เห็นรอบทิศเลย นั่งอยู่อย่างนี้แหละ แล้วเราก็มองเห็น ด้านหลัง ด้านข้างทั้งหมดเลยอ่ะ คือผมเข้าฌานแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นแบบนั้นแล้วพอเราออกจากฌานมาเนี่ยอยู่ในอุปจารสมาธิอ่ะ มันก็เลยเป็นคำตอบว่า มันคือพรหม คือผมไม่มีความรู้นะตอนแรกอ่ะตอนนั้นอ่ะ ยังไม่รู้ว่าการไปเกิดเป็นพรหมต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจแต่พอเข้าฌานแล้วมันเกิดสภาวะแบบนั้นครับ มันเห็นด้านหน้าเห็นด้านหลัง คือมันเห็นทุกทิศอ่ะแต่ผมไม่รู้หรอกว่าสภาวะนั้นมันมีสีหน้าหรือเปล่า แต่รู้แค่ว่ามันมองเห็น แล้วมันก็มีคำตอบในใจขึ้นมาทีหลังว่าพรหม และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไป เจอหนังสือของหลวงพ่อฤาษีเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดตายในองค์ฌานเนี่ยจะได้ไปเกิดเป็นพรหมผมก็เลยแบบอ๋อมีการ confirm สิ่งที่เรารู้มาว่า ถ้างั้น ความรู้ที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ ก็ถูกต้อง ถ้าเกิดคุณพึงพอใจที่จะอยากเกิดเป็นพรหมนะ คุณก็เลือกเลยว่าคุณจะตายในฌานไหนฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4อรูปฌานอะไรเงี้ย เพราะพรหมแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันไปใช่ปะ แต่ สิ่งที่ดีของการเกิดเป็นพรหมคือ พรหมสามารถเลือกมาเกิดก่อนได้หรือเลือกจะอยู่ยาวๆก็ได้ ทีนี้ สำหรับคนที่ เราอยากจะปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา ก็ใช้กำลังตรงนี้แหละครับมาหนุนนำในการวิ่งวิปัสสนาของเรา วิปัสสนาคือการ ดึง สมาธิเนี่ยดึงจิตออกจากสมาธิ สมาธิมันคือการทำให้รวบแน่นใช่ไหมครับให้ตรึงให้มันแบบ เสถียรให้มันมั่นคง นี่คือสมาธิแต่วิปัสสนาคือการคลายตัวและเรา วิ่งตามจิต พิจารณาตามจิตไป คือจิตมันไปตรงไหนแล้วก็พิจารณาตรงนั้น ดึงออกมาอยู่ที่อุปจารสมาธิก็คือสมาธิขั้นต้นแล้วก็พิจารณา โดยไม่ได้ใช้ความคิดนะครับดูตามไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดในทางพระเขาก็สอนกันเรื่องของเกสาโลมานะขาทันตาตาโจคือ ผมให้พิจารณาผมพิจารณาขนพิจารณาเล็บ พิจารณาฟันและพิจารณาเนื้อหนัง ให้เป็นของเน่าเสียให้เป็นของไม่ได้สวยงาม ผมจะพิจารณาขึ้นลงครับ จากหัวลงล่างจากล่างขึ้นบนจากสวยให้เป็นไม่สวยจากไม่สวยให้กลับกลายมาเป็นสวยพิจารณาวนไปวนมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะที่ผมดึงออกมาแล้วผมทำแบบนี้ แต่ส่วนคนอื่นก็ ใครมีทริคก็เม้นคุยกันได้ครับ แต่ส่วนที่พระพุทธเจ้าทำ ที่ผมศึกษามานะ พระพุทธเจ้าท่านจะเข้าฌานครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยทุกคนเข้าฌานอยู่แล้วเป็นปกติ การออกบวชคือการเข้าฌานการฝึกฌาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องฌานอ่ะมันเป็นเรื่องของสากลมากๆไม่ใช่เรื่องของพุทธ พระพุทธเจ้าก็เข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4แล้วก็ไล่ลง3 2 1อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปถึงอรูปหรือเปล่า แต่พิจารณาขึ้นลงแบบนี้เพราะว่า ในช่วงเวลานั้นไม่มีวิปัสสนา แต่ท่านพิจารณาขึ้นลงครับท่านเลือกที่จะเข้าฌาน ขึ้นไปทีละขั้นแล้วก็ลงมาทีละขั้นไปไปมามาสุดท้ายแล้วที่ท่านมาจบอยู่ที่ ด้านล่างสุดคืออุปจารสมาธิ ท่านเกิดปัญญาขึ้นในตอนนั้นที่พิจารณาจากอุปจารสมาธิ มีท่อนหนึ่งในบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นบทแรกที่พระพุทธเจ้าสอนแก่ปัญจวัคคีย์ใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าได้บอกว่าดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยได้ยินมาแล้วในกาลก่อนว่านี่คือทุกอริยสัจท่านพูดถึงเรื่องทุกอริยสัจก่อนก็คือท่านจะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ในการอธิบายอริยสัจสี่ ผมใช้เวลา2 ปีในการสวดแปลเช้าเย็น และเพิ่งจะเข้าใจก็คือคำว่า วิชาเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน คือวิชาวิปัสสนา ไม่เคยมีมาก่อนในโลก จักขุได้เกิดขึ้นแล้วหมายถึงว่า ดวงตาเนี่ย ดวงตาที่เป็นดวงตาที่เห็นธรรมคือวิธีการเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้ว พอออกจากฌานมาเนี่ย มาอุปจารสมาธิเนี่ยท่านได้ดวงตาที่สามารถพิจารณาธรรมได้ตรงนั้นก็ใช้พิจารณาธรรมพอจักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว คำว่าญาณก็คือปัญญา ในรูปแบบของทางพุทธอ่ะ พอญาณได้เกิดขึ้นอ่ะปัญญาก็เกิดขึ้น ปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือความที่รู้แล้วได้หลุดพ้นแล้วในจุด ที่เป็นอวิชชาเนี่ยได้ถูกทำลายลงแล้วคือปัญญาได้เกิดขึ้นก็คือรู้แล้ว เพราะว่าอวิชชาคือความไม่รู้เนาะที่เราติดกันอยู่ว่าแบบเรายังเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่ามีอวิชชานี่แหละเพราะเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ปัญญาได้เกิดขึ้นเนี่ยคือปัญญาเนี่ยได้รู้แล้วว่า เพราะอะไรเราถึงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ และวิชาได้เกิดขึ้นแล้วก็คือความสามารถต่างๆที่ได้เกิดขึ้นก็คือได้เข้าวิมุตติทุกอย่างแล้ว และ แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างก็คือ จิตของท่านน่ะเป็นพุทธะแล้ว เป็นหนึ่งเดียวกันกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลหรืออะไรผมก็ ไม่รู้จะใช้ศัพท์แบบไหนนะแต่อยากให้เข้าใจว่าแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วนี่คือจิตของท่านอ่ะ สว่างหลุดพ้นไปแล้ว อันเนี้ยคือวิธีที่ท่านตรัสรู้ ก็ด้วยจากกำลังของการเข้าฌานนั่นแหละ พระภิกษุบางคนในปัจจุบันน่ะก็อาศัยองค์ฌานนี่แหละครับ ออกมาแล้วก็มาเป็นวิปัสสนาในชีวิตประจำวันไม่ได้นั่งวิปัสสนาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าวิปัสสนามันสามารถพิจารณาทุกอย่างได้เลย พิจารณาทุกกิริยา ทุกอย่างในชีวิตทุกอย่างที่เราทำอยู่มันใช้พิจารณาได้เลยแต่ว่าเราอาจจะมีสติพิจารณาไหมคือการเข้าองค์ฌานมันเป็นพื้นฐานให้เรามีสติในการพิจารณาได้จริงๆเราเย็บผ้าเรากวาดบ้าน เราทำอาหารทุกอย่างเราสามารถพิจารณาได้ถ้าเกิดคุณมีฌานรองอยู่ เป็นกำลังคุณจะ พิจารณาหลายๆอย่างได้เองโดยที่แบบคุณไม่ต้องพยายามเลย